ให้อร่อย โอเค น้ำเดือดแล้ว ผู้ช่วย ใส่มาม่าลงไป อันดับแรก เทลงไปเลย อีกห่อหนึ่ง สูตรผสมนะครับ ต้มยำผสมกับมาม่าไวๆนะครับ สูตรดั้งเดิม เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงทีเดียว ส่วนผสมต่อไปผักกาดดอง ใส่ไปเลย โอ้โห มันแน่นนิดนึงครับ มันแน่น มันแน่น ดึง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 นั่นแหละ ใส่ไปเลยครับ โอ้โห ทีเด็ดเลยนะครับ ต่อไปปลากระป๋อง จัดไป นั่นแหละครับ โรยน้ำลงไปน้ำกำลังเดือดเลย ทีเด็ด ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เครื่องปรุงนะครับ ขั้นตอนต่อไป เครื่องปรุงที่มี ใส่ไปเลย นี่นะครับ บีบมันเข้าไป ใส่ทั้งหมด มีอะไรใส่มันเข้าไป หยิบมาครับเชฟ เครื่องปรุงมาม่ารสต้มยำนะครับ ใส่ลงไปแล้ว มาครับไวๆรสดั้งเดิมพริก เครื่องปรุงหอมฟุ้งครับ กระเทียมเจียวครับเชฟวันนี้เชฟเราก็มือนิ่งๆนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันโอ้ได้แล้วนะครับ สีสันสุดยอดกลิ่นหอมมาก มาชิมกัน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทสกัน เป็นยังไงครับ หอมนะเป็นไงครับ
ร้อนครับ
สุดยอดเลยรสชาติกลมกล่อมนะ
หอมครับ
ทีเด็ดเลย แกมทันดีสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายหน่อย